ครับหมดยกที่สองนั้นแซมซั่นได้เปรียบครึ่งเท่าตัวครับ ผู้ชมเห็นว่าแหมวันนี้หลักหินชกดีเหลือเกินครับยกที่สามนั้นคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์บอกจอยเดินจับตีโอ้โห แข้งขวาแกสะเทือนเลยนะครับ ไม่ได้หมัดหนักอย่างเดียวครับแข้งก็หนักด้วยอัปเปอร์คัต ต่อยนี่แข็งแรงครับออกหมัดนี้ยิ่งดูยิ่งสวยหลักหิน นี่แหละครับที่เขาบอกว่าจะมาแทนเขาทรายกำลังจะเดินเบนเข็มมาชกมวยสากล จะชกได้หรือเปล่าครับดูกันต่อ ดูหมัดของแก วันนี้จะน็อกแซมซั่นได้ไหม คว้าคอแล้วครับเสียเนาสั่งแล้วครับบอกล็อกคอ ล็อกคอครับหลักหินยืนนิ่งๆครับบิดครับดูครับแบบไม่กลัวเข่าด้วยครับ บิดง่ายๆหมุนง่ายๆมวยพอมีบารมีมีตบะนี่ไม่กลัวแล้วนะครับ ชกนี่มีแต่น็อกเอาท์ครับดูครับเสยอัปเปอร์คัต หมุนมาเดี๋ยวนี้มีออกข้างมีกลางแขนหมุนเอาแล้วครับลูกนี้ลูกถนัดครับลัดใต้ปีกตีหน้าขาตีหน้าขาเอาแล้วครับสวนวิญญาณเวหาดนภาพลแล้ว ตีเข่าหน้าขานี่มันขัดนะครับมันขัดมันเจ็บ แล้วยืนไม่ได้เอาแล้วครับบิดตัวออกมาตัดลำตัว แทงทีหนึ่งแซมซั่นชนแล้วครับมาแล้วครับแซมซั่นอีสานตัวจริงมาแล้วครับสองยกแรกนั้นตัวปลอม ยกสามตัวจริงแล้ว ชนหลักหินหมุนออกข้างยันแล้วหมุนอย่าหมดแรงก็แล้วกันครับหมัดหนักไม่ว่าแต่อย่าหมดแรง เอาละครับจิ้มหมัดเอาละครับแซมซั่นสู้ด้วยครับหมัดสู้แล้วไม่กลัวแล้วต้องถอยเหมือนกันไม่กลัวไม่ได้โอ้โหบวกกันแล้วแหม่เคาะคางตัวเองบอกมาเลยคุณเปเล่ นี่ลูกพี่ของโดดไปด้วยครับลูกพี่ของแซมซั่น โอ้โห โดดไปตามจังหวะไม่รู้ว่าโดดตามจังหวะหมัดหรือเข่าเอาแล้วครับล็อกคอแล้วอย่าหมดแรงก็แล้วกันหลักหินหมุนอีกครับยังหมุนได้อยู่ แหม่แซมซั่น ยังตีไม่ได้ครับหลักหินยังหมุนได้ดีครับ หลักหินค้ำชักอ่อนเหมือนกันวางกรรมการต้องบังโอ้โห กรรมการทัดแขนสองข้างไว้เลยครับ เดินชนแซมซั่นเอาแล้วครับหลุดยกสามไปยกของแซมซั่นนะจ๊ะต้องระวังให้ดีน็อกต้องน็อกยกนี้ หลักหินไม่น็อกยกนี้ยุ่งแล้วละครับ แซมซั่นเดินชนไถหน้า โอ้โหแม่ถึงอาวุธกันจริงๆครับเอาแล้วครับมีศอกสลับด้วย กรรมการโยกเชือกแหมมวยตรงนี้ไม่น่าโยกเชือกแล้วครับได้เปรียบเสียเปรียบกันได้นะครับ มวยชกกันอย่างนี้ไม่ได้จับเชือกอัปเปอร์คัต ถึงตรงนี้นี่แซมซั่นอีสานได้เปรียบ3เท่าตัวแล้วนะครับเพราะว่าเริ่มเดินบทแล้วล็อกแขน รัดแขนล็อกแขนรัดคอครับ เอาแล้วครับหลักหินแทง ยิงหมัด อัปเปอร์คัตเอาแล้วครับแหมท้าทายครับต่อยมาเลยตัดลำตัวขึ้นบนชักแกว่งเหมือนกันชักแกว่งเอาแล้วครับชักแกว่งไปท้าเขาทำไมล็อกเอาโหต้องรีบคว้าเอวเลยครับไม่ไหวครับ โอ้โหราคารถหวบครับจาก3เท่าตัวหรือครึ่งเท่าตัวครับชุดเมื่อสักครู่นี้ เดินชนใกล้จะหมดยกพอดีท้ายของหลักหินที่ทำได้เมื่อสักครู่นี้จาก3เท่าตัวหรือครึ่งเท่าตัวชมกันต่อยกที่4ยกที่4-5นี่ว่ากันว่าเป็นดินแดนของแซมซั่นอีสานเขานะครับ แล้วก็หลักหินนั้นเกจิบอกว่า3ยกน็อกไม่ได้นี่อันตรายสำหรับหลักหินครับ อันตรายต่อสุขภาพยิ่งกว่าสูบบุหรี่ครับ เจอกับแซมซั่นอีสานแล้วปล่อยให้หลุดยก4ยก5มานี่นะครับเอาแล้วครับหลักหินสัตว์แข้ง แซมซั่นจิ้มหมัดเอาแล้วครับมาแล้วครับแซมซั่นตัวจริง จิ้มหมัดแล้วครับไม่กลัวแล้วครับหมัดหลักหินก็หลักหินเถอะ เอาแล้วครับหลักหินดักจังหวะ2ไม้ชนแล้วครับ จิ้มแล้ว แซมซั่นนั้นมั่นใจในท่าทรหดและพละกำลังเอาแล้วคว้าคอตะกายแล้วครับตะกายแล้วแม่ปัดตรงนี้สวยมาก แม่หลักหิน ยิ่งชกยิ่งเก่งครับ เดี๋ยวนี้มีหลายอย่างแหมโดนกระชับกรรมการเตือนว่าขอโทษครับขอโทษ ไม่เจตนาครับลูกนี้แน่นอนนะครับ บางล็อกอย่าให้ล็อกนะครับอย่าให้ล็อกใต้เอวนะครับลูกถนัดของแซมซั่นก็โอ้ยตั้งกำแพงขัดเลยครับเกรงโชว์พลังเลยครับ ยกอุ้ม แม่หลักหินก็ร้ายนะครับเอาเข่าอัดไว้เกรงครับไม่ให้ตีอัปเปอร์คัตโอ้โหลูกนี้เข้าดูครับแซมซั่นโดนอีกแล้วเฉยครับตุ๊กตาลมลุก ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับสอดในกดแทงแล้วยกนี้เป็นยกของแซมซั่นเขา 4-5 ใครอย่ามาแหยมยกของข้าใครอย่ายุ่งเดินแล้วครับ เอาแล้วครับหลักหินชักแข็งแล้วล็อก แซมซั่นกดมาแทงไหม กดแล้วคว้า แทงไม่เข้าครับหลักหินตั้งกำแพงหน้าไว้ตั้งกำแพงหน้าเอาแล้วครับบวกเต้าโอ้ยกระดอนออกมาแล้วเดินต่อยครับ ดูครับ โอ้โหดูครับยังกระยางตันครับกระเด้งออกไปแล้วเข้ามาอีก เอาแล้วครับกดอีกแล้ว หลักหินแหมยังตีไม่ถนัด หลักหินต้องก้มหน้านั้นไม่ได้ก้มหน้าสารภาพนะครับก้มหน้าดูปลายเท้าว่ายกเท้าไหนกันแน่จะได้ยกได้ถูก โอ้โห ชนอีกแล้วครับหายใจทันหรือเปล่าหลักหินเอาครับทื่อแล้วครับ เด้งแม่พยายามจะปัด อัปเปอร์คัตไม่มีน้ำหนักซะแล้วครับต้องหมุน มาแล้วครับแซมซั่นหายใจไม่ทันนี่ยุ่งนะครับนี่แหละครับชกกับแซมซั่นนี่ ท่านน็อกต้องน็อกภายในเอาแล้วครับคุณบี้บางลี่สั่งแล้วโอ้โหคุณบี้แข็งแรงยิ่งกว่าแซมซั่น แซมซั่นเดินชนตลอดครับหลักหินพยายามหมุนแทงครับปะทะด้วยไม่ได้ซะแล้วดูครับโดดชนแล้ว ดูครับ ดูครับไม่มีหวาดหวั่นเลยครับหมัดเหมือดไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ หลักหินท่าทางจะหายใจไม่ทันนะครับแบบนี้ดูครับกระตุกกระชาก ต้องจับเชือกกรรมการทรงศักดิ์โยกเชือกแล้วครับ โอ้โหดูครับชกกับแซมซั่นดูครับโอ้โหโยกไม่ไหวครับหลักหินพยายามจะสายไม่ไหวจิ้มหมัดอีกดูครับคล้องคอเลยคราวนี้ต้องถอดหัวแล้วไม่ไหวหายใจไม่ทันครับ โอ้โหออกซิเจนมีน้อยเลยครับวันนี้บนเวที ดูสิครับ อาวุธแซมซั่นไม่รุนแรงแต่แกทะเลาะตลอดครับชวนทะเลาะโยกสิครับ ไม่ต้องตีเข่าก็เจ็บได้ครับเพราะว่ามันเหนื่อยจริง อย่างว่าจริงๆแล้วมวยรูปนี้น่าจะถึง 15-20 นะครับเพียงแต่ว่าหลักหินเป็นมวยหมัดก็เลยไปแค่7เท่าตัวโยนเข้าเชือกอีกแล้ว หลักหินก็เหลือน็อกอย่างเดียวครับน็อกหรือนับเท่านั้นเอาอีกแล้วล็อกใต้ปีกนี่เสร็จเลยลูกชอบลูกขนมครับ ของแซมซั่นอีสานเลยครับลูกนี้เหน็บหน้าขาอีกแล้วพลิก ไปเลยครับ15เท่าตัวครับ ออกสตาร์ท7พลิกลูกนี้นี่บ่งบอกว่าเรี่ยวแรงเหลือเฟือครับ15เท่าตัวชนขู่ซะอีกล็อกเอวเอาอีกแล้วครับต้องถอยหลักหินไม่ไหวโกงตัวหนีดีกว่าครับ แม่ล็อกใต้ปีกนี่เหลือเกินเอาอีกแล้วครับต้องโกงหนีครับ แซมซั่นไม่เดินแล้วครับคราวนี้คุมเลยครับได้ยก4เหมาล็อกอีกแล้วครับลูกชอบอีกแล้วแม่ยังกับหลุมกลางของต๋องสิทธิ์ชอยครับ ล็อกใต้ปีกเอาอีกแล้วครับพลิก ต๋องชอบหลุมกลางยังไงแซมซั่นก็ชอบล็อกใต้ปีกอย่างนั้นแหละครับเข้าเชือกโอ้โหฟันศอกหน้าสะบัด30เท่าตัวครับฟันศอกดอกนี้ ไร้ราคาแล้วครับตอนนี้แซมซั่นไม่เอาแล้วครับ <laughs> เอาหลักหินโยนฟันยางหายใจไม่ทันแล้วครับ ลอมชอมกันแล้วครับโยนเข่าทิ้งเอาแล้วครับไม่ทำครับพลิกเล่น นี่มวยเงินแสนครับพอชนะกันแน่นอนแล้วทำอะไรกันไม่ได้ก็คอยเวลาหมดยกเอาไว้ไฟหน้าดีกว่าครับนี่ครับแย่กันแล้วครับหยอกหยอกกันแล้วไม่เล่นแรงครับ แหมมีสปิริตทั้งคู่เลยนะครับผู้ชมก็ไม่ว่าอะไรครับเพราะว่าสู้กันมา4 ยกครึ่งเต็มๆหมดยกสุดท้ายดูครับผู้ชมปรบมือลั่นสนามครับนานๆจะมีสักครั้งหนึ่ง